สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนๆไปลุยเขาวงกตใต้ดินซีซั่นที่ หก กันครับสำหรับเขาวงกตใต้ดินซีซั่นหกนี้ จากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ ผมบอกเลยว่ามันง่ายกว่าครั้งก่อนๆมากๆเพื่อนๆ เพราะรอบนี้ทางทีมงานเนี่ยเขามีการปรับมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เพื่อนๆจบบอสแต่ละชั้น มันจะได้หน่วยเงินของร้านค้า ให้เราสามารถไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับรวมไปถึงฟังก์ชันใหม่ที่สามารถปลด stat เพิ่มเติม โดยไอ้ฟังก์ชันที่ผมพูดถึงนี้เนี่ยมันจะเป็น stat ที่อยู่กับเราถาวรจนกว่าจะจบซีซั่นเลยนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เพื่อนๆเล่นแพ้เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆขยันเล่นเนี่ย stat ของตัวละครที่เพื่อนๆใช้ มันก็จะยิ่ง over ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ได้แบบง่ายดายเลยนะสำหรับเขาวงกตในซีซั่นนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับเขาวงกตรอบนี้ต้องบอกว่าผมเล่นสองรอบเพื่อนๆ คือรอบแรกอะลองเล่นปุ๊บแพ้ใช่ปะรอบสองเราก็จะเริ่มรู้แล้วต้องใช้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็ยิงยาวรวดเดียวจบเลยนะครับ แน่นอนว่าพูดไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเคลียร์ให้เพื่อนๆดูเลยละกันว่า route ที่ผมเล่นจะเล่นประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันที่ผมบอกไปนะครับว่า stat ที่มันอยู่ถาวรเนี่ยคืออันไหนนะครับ ก็คืออันขวาล่างตรงนี้เพื่อนๆ ที่เป็นอัญมณีสามสีนะครับ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวตรงนี้นะครับ พอเรากดขึ้นมาดูปุ๊บ มันก็จะบอกเลยนะครับ เรามีค่า stat โบนัสเท่าไหร่บ้างนะครับ ผมมีโบนัสบวกถาวรนะครับ เป็นพลังโจมตี สองร้อย เจาะเกราะ สี่สิบ อัตราคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กับอัตราทนทานอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้จบนะครับ เออเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูหน่อย เป็นทีมสีแดงล้วนเลยเพื่อนๆ ก็จะเป็นตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ จะมีมาโทน่าแดงนะครับ sariel galan แล้วก็บันแล็กนาล็อกนะครับ โดยตัวละครแรกที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับ ที่ผมคิดว่าสามารถใช้ยิงยาวจนจบเกมได้เลยเนี่ย คือนี่เลยเพื่อนๆ พลทหารมาโทน่าสีแดงตัวนี้นะครับ เพราะความสามารถมาโทน่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากสำหรับเขาวงกตรอบนี้นะครับ เริ่มจากเอกลักษณ์ครับ เมื่อเริ่ม turn สามารถเพิ่มอัตราฟื้นตัวของอัศวินพวกพ้อง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่งมาโทน่าเลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ ทีมเราก็จะได้เด้งเลือดตอนเข้า turn เยอะเท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าเอกลักษณ์นี้มาโทน่ามันต้องโดน damage ให้เยอะนะครับ เพื่อที่จะ heal เยอะใช่ป่ะ ซึ่งมันก็ combo กับ skill ของเธอเลยครับ เพราะว่ามาโทน่าเนี่ยมันมี skill เรียกยั่วยุด้วยเพื่อนๆ เพิ่มความสามารถด้านป้องกันนะครับ พร้อมกับยั่วยุศัตรูได้เป็นระยะเวลาถึง สาม turn นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ เป็น skill ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับเขาวงกตรอบนี้นะครับ ก็คือ skill ถอด effect buff ครับ เพราะบอสที่ชั้นหนึ่งเพื่อนๆ มันจะมีเอฟเฟกต์กันตายอยู่นะครับ คือถ้าเราไม่ถอด effect buff อันนี้ออกเนี่ย มันก็จะไม่สามารถปิดบอสได้นะ เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมว่าเลือกแล้วเล่นง่ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นมาโทน่าแดงตัวนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวผมเลือกมาโทน่าเลยนะครับสำหรับโบนัสถาวรตรงนี้มันจะสามารถหาได้จากไหนนะครับก็มันจะหาได้จากด่านร้านค้าเพื่อนๆนี่เลยครับถ้าเพื่อนๆเห็นร้านค้าตรงนี้เนี่ยคือมันจะมีโอกาสสุ่มออกผลึกคริสตัลแบบนี้ครับเราจะไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะให้มันออกเป็นสีไหนนะครับมันจะสุ่มมาให้เราซึ่งเทคนิคของดันในรอบนี้เนี่ยคือก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าร้านค้านะครับต้องเก็บเงินหน่วยเงินอันนี้ให้ได้อย่างน้อยยี่สิบห้านะคือห้ามใช้หมดครับต้องเหลือยี่สิบห้าเอาไว้ซื้อ buff ถาวรตรงนี้นะครับเพราะมันจะทำให้เราเล่นง่ายในระยะยาวนะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหวดๆไปนะสำหรับไฟไหนที่ไม่มีอะไรมากเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเร่งๆแล้วกันเพื่อนๆก็จะได้ไม่เสียเวลาเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็หวดไปเรื่อยๆเลย ช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีอะไรให้เลือกเยอะนะครับ
ヘビメタ。
แล้วประเด็นคือมาโทน่าเนี่ย <laughs> มันเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวด้วยเพื่อนๆมันก็อาจจะใช้เวลาในตอนแรกค่อนข้างเยอะนะ
大地を全身で感じろ。
ก็เรียบร้อยนะครับห้องแรกไปห้องสองต่อครับ
大地の神のために。
ก็สำหรับตัวผมนะครับรอบนี้เนี่ยผมจะไม่เอาเลเวลเพื่อนๆผมจะเลือก route เอาปลุกพลังนะครับสองดาวนะ โอเค ก็ต่อเลยครับแล้วก็เลือกตัวละครครับสำหรับเลือกตัวละครตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างสำคัญเพื่อนๆคือถ้ามันไม่มีตัวละครที่ดีเพื่อนๆสามารถกด reset ตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้ามันมีตัวละครที่ค่อนข้างโอเคเนี่ยก็อาจจะเลือกหยิบมาใช้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าบอสด่านแรกควรจะหยิบตัวสีแดงมาให้เยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าสีแดงมันไม่ดีเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้หยิบตัวอันอื่นมาจะดีกว่านะก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมว่า eastin แดงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะผมเอาดัตแชมเปี้ยนดีกว่าสามารถ boost stat พื้นฐานได้ด้วยนะครับเพื่อเอามาซับตำแหน่งสีได้อีก ในอนาคตนะโอเคก็ตามนี้ครับ อ่าแล้วผมก็จะออก route ซ้ายนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับมาห้องต่อไปเลยครับ
大地の神のために。
สำหรับ buff นะครับ อันแรกเพิ่มพลังโจมตีพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาจริงอันนี้ผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะลดต้านทานคริป้องกันครินะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามันทำให้ศัตรูติดคริง่ายขึ้นแล้วก็เราตีคริแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเลือกเป็นอันสองแล้วกัน โอเคไม่ต้อง reset นะครับเก็บตังไว้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกไปด้านขวานะผมจะเน้นปลุกพลังครับ ก็เรียบร้อยนะครับห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะหวดๆไปครับ โอเคมา แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปผมจะเลือกปลุกพลังดาวนะครับ บวกอีกสองขั้น อ่าเรียบร้อยครับ ไปเลเวลช้าหน่อยไม่เป็นไรนะ สำหรับรอบแรกที่ผมเล่นช่วงแรกเนี่ย ตัวที่สองที่ผมเลือกนะครับผมจะเลือกเป็น ตัวอะไรอะ อ๋อน้อง diane เพื่อนๆ diane สีแดงครับเอาจริง diane สีแดง ตัวเล็กอะ เป็นอะไรที่เก่งมากเลยนะสำหรับบทนี้นะครับเพราะว่าการ์ด diane ตั้งแต่ขั้นแรกอะมันสามารถห้ามศัตรูโจมตีสอง turn ได้นะครับมันก็จะสามารถทำให้เราหลีกเลี่ยงการโจมตีของศัตรูได้นะคือเราสามารถค่อยๆเก็บศัตรูทีละตัวได้ครับถ้าไม่รีบนะ เพราะศัตรูทุกตัวถ้าไม่ใช่ห้องบอลนะครับ เราสามารถใช้ debuff ห้ามโจมตีได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดใครเจอน้อง diane แดงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลองหยิบมาเล่นก็ได้นะครับผมบอกเลยดีจริงๆโอเคเรียบร้อยนะครับห้องนี้ ก็มีให้เลือกสองทางนะจะเอาตัวละครหรือว่าอัพเวล ผมเอาตัวละครแล้วกัน โอ้โหไม่ใช่ diane นะครับมี galan นะ <laughs> galan ผมก็เอามานะเพราะว่า galan เป็นสีแดงนะแต่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเจริโก้ก็ได้นะเจริโก้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้า galan อ่ะคือมันจะสามารถ buff พวกพ้องได้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ทลายเกราะนะเมื่ออัศวินพวกพ้องถ้าพละกำลังใช้ skill จะไม่สนพลังป้องกันศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตรงนี้ผมว่าผมเน้น damage เลยดีกว่าเพราะว่ารอบนี้ผมว่า damage น่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะเอาเป็นเจริโก้แล้วกัน ก็มาสเลเดอร์นะครับ อ่ะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นโจมตีเอ่อไซมอนก่อนนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือถ้าเราสามารถเลือกเก็บทีละตัวได้เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกเก็บตัวที่มีการโจมตีใบเยอะๆก่อนนะเพื่อนๆ คือถ้าเก็บได้ตั้งแต่ฮิตแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายเลยครับ โอเค damage แรงอยู่นะจริงๆผมน่าจะต้องใช้เจริโก้ก่อนนะโอ้ดู <laughs> เจริโก้สบายเลย เรียบร้อยครับ โอ้โหแรงมากทีมนี้น่าจะสบายแล้วมั้ง สำหรับ buff รอบนี้นะครับผมจะเอาเป็น โอ้โหอันบนเนี่ยคือมันใช้ยากเพื่อนๆต้องเก็บไม้ตายเต็มนะครับดังนั้น ผม อันที่ดีเนี่ยถ้าให้เลือกสองอันนี้นะ ผมว่าอันกลางไม่ก็อันล่างนะครับถ้าตัวละครเพื่อนๆมีการ์ด debuff ที่มี damage เนี่ยอันล่างผมว่าคุ้มนะโคตรโคตรแรงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นผมเอาอันล่างแล้วกัน โอเคก็สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูตัวก่อน โหตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตัว ไม่ดีเลยผมว่า ถ้างั้นผมเอาเป็น ulti กันแล้วกันครับ เพิ่มเลเวลไม้ตายหนึ่งเลเวลนะ โอเคเงินรอบนี้เราก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรฟุ่มเฟือยนะครับแน่นอนสิ่งที่ต้องเข้าถ้าเจอร้านค้าบังคับให้เข้าร้านค้านะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเจอหินที่ผมบอกเลยนะมันจะอยู่ช่องแรกครับอย่างรอบนี้เนี่ยผมได้หินพิทักษ์โทสะเลเวลสามนะครับคือไอหินอันนี้เนี่ยมันจะอัปเกรดจากเลเวลเดิมที่เพื่อนๆมีอยู่เสมอนะมันจะไม่โดดข้ามเลเวลครับสมมติว่าเพื่อนๆมีเลเวลศูนย์ใช่ปะเพื่อนๆก็จะเจอหินเลเวลหนึ่งก่อนนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยตอนนี้ผมมีหินเลเวลสองอยู่นะครับมันก็เลยเจอเป็นเลเวลสามนะถ้าเป็นหินสีแดงนะครับแต่ถ้าผมเจอหินสีเขียวผมก็จะเจอเป็นแบบเลเวลหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยเป็นอะไรที่บังคับซื้อนะครับเพื่อนๆต้องกดมาก่อนเลยนะ คืออันอื่นเนี่ยไว้ก่อนได้ครับเพราะหิน rune อันนี้มันจะเป็น stat ที่อยู่กับเราถาวรจนจบซีซั่นนะครับต่อให้เพื่อนๆแพ้บอสแล้วไปเริ่มเล่นใหม่เนี่ย stat นี้มันก็จะไม่หายนะเพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมเขาวงกตซีซั่นนี้มันง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะมันมี stat บวกให้เราถาวรทุกครั้งที่เราไปถึงร้านค้านั่นเองครับก็สำหรับเงินที่เหลือนะครับตรงนี้เนี่ยผมเหลืออีกสี่สิบห้านะผมก็จะมาเลือกอัพเลเวลแล้วกันเพราะว่าเลเวลเนี่ย เรายังน้อยอยู่นะครับตรงนี้นะ โอเคเลเวลสามสิบนะครับน่าจะพอสู้บอสไหวมั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับอันอื่นก็ซื้อไม่ได้แล้ว สำหรับบอสชั้นแรกจาโนล่านะครับมี skill อะไรที่ควรระวังบ้างนะครับอย่างแรกเขาจะมี passive คุ้มกันเอฟเฟกที่จะสามารถกัน stun สาบหินแช่แข็งแล้วก็ห้ามโจมตีนะครับส่วนอันที่สองนะครับจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะได้อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอันที่สามก็เป็นเน้นเพิ่มจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเมื่อจบ turn ตัวเองจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดต่อเกจไม้ตายหนึ่งจุดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจันโดล่ามันมีเกจห้าเกจเนี่ยมันจะเด้งเลือดที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะแต่อันที่น่ารำคาญที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นทรหดตรงนี้เพื่อนๆทุกครั้งที่เริ่ม turn หากจานโดล่ามีเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมอบเอฟเฟกต์ทรหดให้กับตัวเองครับก็ไอเอฟเฟกต์ทรหดอันนี้แหละทำให้เราจะต้องเอาตัวที่มีความสามารถถอด debuff มานะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะก็ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราทดสอบก่อนแล้วกัน เอ่อเคลียร์ดัตนะครับ ไป ลองดูครับว่าจันโดล่ามันจะหวดประมาณไหนนะ โอเค คือตอนนี้เนี่ยผมหินแดงขั้นสามนะครับ damage มันก็เริ่มแบบ <laughs> แรงแล้วอะ โอ้โหเจริโก้มาเต็มเลยการ์ด debuff ด้วย ก็นี่ครับถ้าสังเกตดูนะจันโดล่าเนี่ยเขาได้เอฟเฟกต์ทรหดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ อ่าสำหรับความสามารถเอฟเฟกต์ทรหดนะครับพลังชีวิตจะไม่ลดลงต่ำกว่าหนึ่งนะครับดังนั้นวิธีแก้เนี่ยก็คือเราจะต้องมีตัวละครที่สามารถถอน buff อันนี้ได้นะครับแน่นอนว่าเรามีอยู่แล้วเพื่อนๆก็คือมาโทน่านะครับตัวที่เราเอามาตัวแรกนะ แล้วก็หวดไปเลยครับ มา เก็บได้ไหม ผมว่าเจริโก้น่าจะเก็บได้
どうせ俺が勝つさ。
โอ้โหดูโคตรแรงเรียบร้อยจันโดล่าเรียบร้อยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สำหรับใครที่เล่นรอบแรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพื่อนๆแต่ถ้าใครที่ซื้อหิน rune จากร้านค้าหลายรอบแล้วเนี่ยบอสมันจะเป็นอะไรที่ขนมโคตรๆนะและหลังจากที่เพื่อนๆสังหารบอสได้นะครับรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหรียญรางวัลเพิ่มเติมให้เราด้วยเพื่อนๆเป็นแต้มเขาวงกตที่สามารถเอาไปใช้ซื้อของในร้านค้าเขาวงกตได้นะครับคือจากเดิมเนี่ยตรงนี้มันไม่แจกนะเราจะต้องจบสามชั้นให้ได้แล้วไปฟาร์มด่านพิเศษข้างหลังนะครับมันจึงจะ drop ให้เรานะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยทีมงานเขาปรับนะครับให้สามารถฟาร์มแล้วก็แลกของรางวัลได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคก็เรียบร้อยครับชั้นหนึ่งจบไปนะครับ ก็ไปชั้นที่สองต่อเลยครับ พวกตรงนี้เนี่ยจริงๆก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ แต่ส่วนมากตัวละครมันจะไม่ตายอยู่แล้วอะผมแนะนำว่าให้เลือกไม้ตายก็ได้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เน้นเลือกอันกลางครับ ที่เลือกอันกลางเนี่ยเพราะอยากจะได้ passive เสริมนะครับ ถ้าได้ passive ดีๆก็จะเป็นอะไรที่ชีวิตง่ายนะ สำหรับ passive รอบนี้นะครับ เพิ่มความสามารถของผู้พร้อมพลังชีวิต ไม้เก็บไม้ตายเต็ม เก็บไม้ตายเต็ม ไม่ดีเลยอ่ะ ได้เก็บไม้ตายเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็พลังชีวิตเนี่ยเราไม่น่าได้ใช้นะสีเขียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรีแล้วกัน โอเค เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มความสามารถด้านโจมตี อืม ผมเอาเป็นเพิ่มพลังชีวิตแล้วกันครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค แล้วก็ไหนดูซิตัวละคร อ่า มีบันแล็กด้วย บันแล็กก็ดีนะครับ ผมเอาบันแล็กมาแล้วกัน อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าสู่ร้านค้านะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะเข้าร้านค้าเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปต้องมีเงินอย่างน้อย ยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าช่องแรกสุดครับ ดีเลย มันจะมีหินรูนอยู่นะครับ รอบนี้เนี่ยผมได้สีเขียวแล้ว ซึ่งหินเขียวเลเวลหนึ่งนะครับ ได้พลังชีวิต สองพัน แล้วก็อัตราฟื้นตัวอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ โห บอกเลยว่าเลือดเด้งโกงแน่นอนนะ แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปซื้อเลเวลนะ ช่องต่อไปผมจะเดินมาทางขวานะครับ เพราะเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือดาวแดงเพื่อนๆ เราจะต้องปลุกดาวแดงให้เยอะด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายนะ
大地を全身で感じろ。
โอ้โห เดี๋ยวมาโทน่า มาโทน่าแรงอะเนี่ย เรียบร้อย
この魔力を存分に。
โอเค ก็เดี๋ยวเราส่องก่อนนะครับ มีตัวอะไรไหมที่ดี อาร์เธอร์ รูเชล เซอร์ดิส ไม่ดีเลยอ่ะ ผมไม่มีใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเป็นดาวแล้วกัน โอเค ร้านค้าอยู่ด้านขวานะ
俺の勝ち。
แล้วก็ห้องต่อมานะครับ แน่นอนเลเวลเพื่อนๆ เลือดเราเต็มอยู่แล้วนะครับ ต่อไปน่าจะไม่ต้องเอาเลเวลแล้วนะ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ โอเค ชั้นต่อมาครับ ไป ดาวม่วงเพื่อนๆ ส่งดาวม่วงแล้วนะครับ แล้วก็รันคาครับ โอ้โห สามสิบห้า พอดีเลยนะ ได้หินป้องกันครับรอบนี้ ดูดิ stat ที่เพิ่มนะครับ ได้ต้านทาน cri นะครับ เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ เอาจริงๆ ไอ้หินเนี่ย เป็นอะไรที่โกงมากนะ คือ sub stat มันบวกแบบเวอร์มากอะแต่ละขั้นนะครับ แล้วประเด็นคือมันสามารถดันได้สูงสุดถึงเลเวล เก้าสิบ ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ เล่นไม่ผ่านเนี่ย ผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆขยันเล่นนะครับ ยังไงก็ผ่านแน่นอนนะ และแล้วเราก็มาถึงบอสชั้นที่สองเพื่อนๆสำหรับชั้นนี้บอสจะเป็นคิวแซกสีฟ้าครับ ซึ่งความสามารถคิวแซกนะครับที่น่าปวดหัวมีอะไรบ้างอย่างแรก คุ้มกันเอฟเฟกต์อันนี้จะเหมือนจันโดล่าชั้นแรกเลยนะ กัน stun กันหิน กันแช่ แล้วก็ห้ามโจมตีนะครับสำหรับจุดเด่นคิวแซกเนี่ยก็คืออันนี้เลยเพื่อนๆ เมื่อคิวแซกทำการโจมตีจะสุ่มลบ skill ในมือเราหนึ่ง skill นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญนะ ถ้าเราดองการ์ดระดับสูงไว้ พวกสีเงินสีทองเนี่ยโอกาสที่จะโดนลบหายเนี่ยก็มีนะครับ แล้วก็ความสามารถฟื้นฟู หากได้รับ damage จากท่าไม้ตายแล้วไม่ตาย จะสามารถฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตที่ลดลงได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อจบ turn พวกพ้อง พลังโจมตีตนเองจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้ทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะ โอเคครับ ก็มาลุยเลยครับ เปิดประเดิมด้วย เอ่อ เหมือนเดิมนะครับ มาโทน่านะ
ヘビメタ。大地を全身で感じろ。
โหดูครับ damage ก็ค่อยๆต่อไปครับ คิวแซก ไม่มีอะไรมากตัวนี้ โอเคดูครับ เนี่ยการ์ดในมือเราโดนลดเห็นไหมเพื่อนๆ มันสุ่มลบนะครับ เออสวย เอาไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้าไม่ลดนะ ก็มาครับ เดี๋ยวผมใช้ดัตนะครับ แล้วก็เจริโก้ เจริโก้แล้วกัน ไป น่าจะตายแล้วล่ะ เอาจริงคิวแซกเนี่ยผมว่าง่ายกว่าจันโดล่านะ ชั้นแรกผมว่ายากสุดแล้วสำหรับเขาวงกตรอบนี้นะครับ เรียบร้อย
この魔力を存分。
และเหมือนเดิมครับ ค่าบอสจบนะครับ เราก็ได้แต้มเขาวงกตมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ ดูดิ เอาจริงเยอะนะ สองร้อยเก้าสิบ เลยอะ ก็มาถึงชั้นที่สามนะครับ เอาจริงถ้าไม่ตายเรายังไม่ได้ใช้เลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเล่นครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้อยู่นะ แต่ของผมคืออย่างที่บอกไปอะแค่เล่นจบครั้งหนึ่งอะ stat มันก็เพิ่มมาเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเลือกอันกลางนะ มารุนอัพ passive เพิ่มเติมครับ มาก็สำหรับชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่เพื่อนๆจะต้องเลือกตัว carry เพิ่มนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ เอา carry ที่แบบสามารถทำ damage เวอร์ๆได้เลยอะแบบรอบที่แล้วนะครับที่ผมเลือกเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น เอ่อ ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ sariel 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 ผมแบกนะสำหรับรอบที่แล้วนะครับ เป็นทีม combo สีแดงแบบ <laughs> ธรรมดามากเลยอะคือถ้าเป็น season ก่อนๆนะ บอกเลยว่าทีมประมาณนี้น่าจะจบไม่ไหวนะ เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เอาจริงเล่นง่ายผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ คือมันไม่รู้สึกกดดันนะครับ โอเค ก็ฟันไปครับ ไม่มีอะไรมากนะ เรียบร้อยครับ มา มาดูกันว่า passive รอบนี้จะได้อะไร โอเค passive นะครับ เพิ่มพลังชีวิต เผ่าพันธุ์ไม่ระบุ เอาจริงพวกพลังชีวิตเนี่ย ผมว่าไม่จำเป็นแล้วนะตอนนี้ เราต้องการ damage ครับ รีเลย เฮ้ย มีเงิน ห้าสิบห้า ได้อยู่ อ่า นี่ครับ เพิ่มพลังโจมตีอัศวินเผ่าไม่ระบุนะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันนี้เลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นเผ่าไม่ระบุนะ ลองมาดูกันว่ามีหรือเปล่า โอเค มันจบแล้วครับ มาแล้วเพื่อนๆตัวแบกผมนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นอาเฟนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแทนดัตแล้วกัน เอ้ยหรือว่าควรเอาแทนเจริโก้วะ แทนเจริโก้ก็ดีนะ ผมว่าผมเอาแทนเจริโก้ดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เข้าร้านค้าต่อเลย โอเค ร้านค้าชั้นสามนะครับ ไม่มีหินนะอันนี้ ถ้างั้นมันอาจจะมีแค่สองชั้นแรกเพื่อนๆ ชั้นสามเนี่ยไม่มีหินนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆเลือกอันที่เหมาะสมได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอะไรนะ โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ผมเอาดาวก่อนแล้วกัน ยังไม่รู้จะซื้ออะไรครับ เอาดาวไปก่อนก็ได้ โอ้โห ดูเพื่อนๆ <laughs> ได้เฟย์มาทุกอย่างนี่คือจบแล้วอะตอนนี้จริงๆ โคตรสบายนะครับ combo เฟย์แล้วก็ boost พลังโจมตี
太陽は沈んでもまた昇る。
แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวดูซิตัวละคร โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆ <laughs> จริงจังปะเนี่ย อันนี้คือจบจริงนะ โอเค มาโทน่าผมเอาออกได้แล้วมั้ง ผมว่าผมใส่ลุงเทียไปเลยเพื่อนๆ มาโทน่าไม่ต้องนะครับ ลุงเทียน่าจะแทงแทนผมได้อะ แล้วก็ต่อมาเลเวลเรา ทันไหมเลเวล ผมเอามาลุ้นกล่องดีกว่า ก็ถ้าเพื่อนๆได้แบบนี้คือสบายแล้วนะ คือเพื่อนๆเห็นทีมที่ผมจบทีมแรกป่ะ ตอนแรกเนี่ยผมเล่นแบบทีมนั้น <laughs> ทีมนั้นมันก็ผ่านได้อะแต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวละครแต่ตัวมัน damage ไม่เยอะไง เน้นค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูลุงเทีย จบครับ <laughs> จบแล้วนะ ได้ลุงเทียนี่คือจบเลยอะจริงๆ เรียบร้อย ร้านค้า โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ เป็นน้ำยา แล้วก็ตัวละครจริงๆผมว่าผมไม่ต้องแล้วมั้ง โอ้โหดูเรียบร้อย เอาจริงโกงจัด ตัวละครนะครับ อ่ามีไม่ระบุไหมไม่มีแล้วนะ โอเคถ้างั้นก็ เอ้ยอันนี้ไม่ระบุปะ ไม่ใช่ดิคนกับเทพอสูรนะครับ ถ้างั้นผมไม่เอาผมเอาไม้ตายแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายครับเอาดาวปิดนะครบเรียบร้อยหกดวง ไปครับสู้บอสแล้วก็จบแล้วครับคลิปนี้ ก็บอสชั้นสุดท้ายนะครับจะเป็น นี่เลยเพื่อนๆราชาเทพอสูรนะครับ เอาจริงสำหรับเพื่อนๆที่มาถึงชั้นนี้เนี่ย ชั้นนี้เนี่ยมันมี buff มหาศาลนะเพื่อนๆควรจะมีตัวที่ถอน buff ติดมาด้วยนะครับมาโทน่าแดงเนี่ยถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้เอาติดทีมไว้นะไม่ต้องเอาออกนะครับสำหรับความสามารถโดยรวมของบอสนะครับจะมี passive คุ้มกันเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลยหมดสติสาบหินแช่แข็งห้ามโจมตีเนี่ยใช้กับบอสตัวนี้ไม่ได้นะครับส่วนท่าอื่นๆนะครับจะเป็นท่าที่แบบ พูดง่ายๆคือ buff ตัวเองมหาศาลนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟไหม้ด้วยนะครับคือถ้าเกิดศัตรูที่ติดเผาไหม้จะเพิ่ม damage ที่สร้างได้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องของบอสเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะ ผมคิดว่าลุงเทียผมน่าจะปิด job ได้นะครับเดี๋ยวลองดูไปครับ โอเค อ๋อมีฮิวแต่ไม่รอด เฮ้ยรอดปะเนี่ย รอดเปล่า เดี๋ยวรอดด้วยโอ้โหหยาบแล้วหยาบแล้ว เอาจริงแอบหยาบเหมือนกันนะเนี่ยตายไหม โอ้โหเทียไม่รอดว่ะเพื่อนๆ เทียไม่รอด
あとごびょうも持つまいて。
โอ้โหเทียตายพอดี โอ้โหอันนี้หยาบเลยเพื่อนๆ <laughs> อันนี้หยาบครับ หยาบเลย อ่าแต่อันนี้มีถอนนะคือดัตเนี่ยขั้นสองมันถอนได้เพื่อนๆแต่ว่าขั้นหนึ่งมันถอนไม่ได้ไง
目がくらむだろう。
คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวเอ้ยโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวแรงมาก <laughs> เดี๋ยว
太陽は沈んでもまた昇る。
นึกว่าไม่รอดแล้วนะครับคลิปนี้โอเค งงเลยถอนปุ๊บจบเลยนะบอส อ่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ได้นะครับจะได้แต้มเขาวงกตแปดร้อยเลยนะครับสำหรับชั้นที่สามนะ ก็สำหรับเขาใต้ดินซีซั่นที่หกบอสสามชั้นทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุป key สำคัญในการเคลียร์ เขาวงกตซีซั่นที่หกนี้อีกรอบหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยเพื่อนๆควรจะเลือกตัวละครสีแดงเยอะๆนะครับเพราะว่าบอสชั้นแรกเนี่ยเป็นอะไรที่โหดสุดนะครับจันโดล่านะแล้วก็อย่างที่สองนะครับควรจะมีตัวละครถอน buff ติดทีมไว้เสมอนะครับซึ่งตัวที่ผมแนะนำให้ติดไว้เลยไม่ต้องถอดออกเนี่ยก็คือมาโทน่าสีแดงเพื่อนๆตัวแรกที่เพื่อนๆเลือกนะครับตัวนั้นเนี่ยผมว่าออฟที่สุดแล้วแล้วก็อย่างที่สามนะครับเวลาที่เพื่อนๆเข้าร้านค้า สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ เพื่อนๆจะต้องซื้อหิน rune buff stat ถาวรก่อนนะ เพราะถ้าเพื่อนๆซื้อแล้วต่อให้แพ้ยังไงเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆเริ่มรอบใหม่ stat ของเพื่อนๆมันก็จะ over over ขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถกลับมาตบบอสได้แบบโคตรง่ายแบบ easy mode อะไรประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
すれば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映る。